มากันนานหรือยังคะ นานแล้วเหรอคะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะทุกคน
เช้าเลย
เช้าเลยเหรอ โอ้ สุดๆ10 โมง
มา โห
ว้าว
เราแนะนำตัวเดี่ยวกันไหมทุกคน
โอเคค่ะ
ได้ มา สวัสดีค่ะ แพงจัง Mindy ค่ะ
เอ้ยเอ้ย
สวัสดีค่ะ มุกิ Mindy ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลว Mindy ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอริน Mindy ค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ เกรซ Mindy ค่ะ
สวัสดีค่ะหมิงหมิง Mindy ค่ะ
สวัสดีค่ะ หาปงค่ะ
เฮ้ย
หงเปาค่ะ
เฮ้ย
ถูกแล้วค่ะ หงเปา Mindy ค่ะ
คือคุณจะเล่นทุกงานเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นิดนึงค่ะ
เห่าปงหงเปาเนี่ย
แน่นอน
ร้อนกันไหมร้อนกันไหมแดดแบบจ้ามากร้อนร้อน
จริง เป็นเวลาแดดแรงพอดีเลย
โอ้โห แต่ว่าคนเริ่มเข้ามากันแล้ว เริ่มเข้ามากันแล้ว ทุกคนรอดูวงอะไรกันบ้างคะเนี่ย
โอ้
แหมปากหวานกันจังเลยอ่ะ
ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่พวกเรามาโคราช
ใช่
ใช่
ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมากเป็นบ้านเกิดน้องเกรซี่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
สาวโคราช แต่ว่าอยากจะขอบคุณงานนี้ก่อนนะคะ งาน yappah Festival นะคะ
Yappa
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ชวนพวกเรามาได้ให้โอกาสพวกเรามาละกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดีใจมาก ขอบคุณนะคะ
อยากถามเกณฑ์หน่อยบ้านเกิดเกณฑ์ทั้งทีเนอะ
ได้ค่ะ อ่าฮะ
มีอะไรแบบของเด็ดโคราชเนี่ยมีไหม
ของเด็ดเหรอ โอ้โห เยอะเลยค่ะ ที่นี่คือของแซ่บเยอะมาก
อุ้ย
นี่ผัดไทยอร่อยมาก
โอ้โห อยากกินเลย
แต่ส่วนที่นี่ก็คือโดดเด่นเรื่องอาหารอร่อย แล้วก็มีเซิร์ฟสเก็ตให้เราเล่นด้วย ซึ่งเมื่อก่อนที่เกดยังอยู่โคราชนะคะ หนูมาเล่นบ่อยมากค่ะ จริงค่ะ แล้วก็มากินเคบับอะไรเงี้ยอร่อยมากค่ะ ที่นี่ดีมากค่ะ
โห สุดๆ ก็เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้อาจจะไปแบบว่าชิมนิดนงนิดหน่อย
ใช่เกสต้องพา
เดี๋ยวพาทัวร์เลยได้
มาถึงเราต้องกินนะเนี่ย
ใช่
พลาดไม่ได้เลย
โดยเฉพาะของกิน
ถูก
มาเราพร้อมไปเพลงต่อไปกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน
พร้อม
แล้วพร้อมอยู่แล้วอ่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ว้าว